กราบสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับเกมทีมศึกไอรอนวันนี้มาทำการ ลงกาชาครับนี่ครับกาชาขั้นสูง มีทั้งหมด100 คูปองนะครับสุ่มได้10 ครั้งก็คือสุ่มได้100ตัวละครนั่นแหละครับ ก็ อันนี้จะมาสุ่มกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วไม่ทำกันแบบไม่เสียเวลานี้ครับ10 ครั้งแรก ออก โอ้โหโอ้โหโอ้โห4 ดาวครับ จัดไป สุ่มต่อเลยแล้วรู้ว่า อ้าว โหนี่ตัวที่3แล้วครับ โอเคครับเอ้า ออก2 5 ดาว2 ตัวครับ อุ้ยยะ ไปต่อ ตัวเดิมเลย Lightning Zeta Gundam ออกไปแล้วครับ ต่อเลยครับ กันดั้มสปีแคน มาเป็นนินจากันเลยทีเดียวเชียว โอ้ ออกเป็นธาตุไฟหมดเลยนะเนี่ย ต่อเลยครับ เฮ้ย เอปิสกันดั้มเหรอ ออกเป็นธาตุดินครับ อ้าวแถมมาอีกหนึ่ง โบสกันดั้มโอ้โห ไปต่อเลยครับ นั่นมาอีกหนึ่ง โอ้โหสุดยอดเหลือ4 ทีครับอ้าว กระเป๋าเต็ม ไปโรงงานกู้คืนครับ ต้องกู้ทิ้งครับตรงนี้ โอ้ เยอะจัด เอาไปทั่ว สีดาวก็ออกครับ เอาออกไปเลย แย่ครับ โอ้ได้อยู่ ต่อครับ ไปต่อกันเลยดีกว่า อ่ะ สุ่มต่อครับ โอ้โห กดปุ๊บติดปั๊บเลย ดีเจ โอ้โห มาคู่ สองตัวเลยครับทีเดียว ไปต่อเลยครับ รอบนี้ไม่มาเลย ไป สองทีสุดท้าย แบบ10ครั้ง จัดกันไป ไม่มีธาตุพืชมามั่งเลยหรือ มีไหมรอบนี้ โอ้โห มาไฟอีกแล้วครับ ทำไมไฟมาเยอะจัง โอเคครับ มา หมดแล้ว สุ่มกาชา limited เล่นๆไปด้วยครับ ทีนึง กดไม่ติด โอ้โห limited นี่มันเกลือ limited นี่ มา กู้คืนครับ โอ้โห เยอะจัด โอเค ถึงแค่ตรงนี้นะครับ ก็แยกเลย ไหนมาดูซิ ร้านค้า อู้ ใกล้ได้แล้วครับ นี่อยากได้ตัวบนสุดเลยครับ 5,000 นะครับ เก็บไว้ก่อนอีกหน่อยนึง แต่ผมแลกอันนี้ได้แล้ว อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ ร้านอยู่รอด ผมมีอยู่ 40.1K นี่ครับ จะมาแลกตัวนี้ แลกเลยแล้วกัน โอเคครับ มา ผมแลกมาอีกตัวหนึ่งไว้ก่อน เพราะว่า จะเอาไว้อัพดาวตัวนี้ครับนี่ เลเวล100แล้ว รออัพดาวแล้วครับเนี่ย ไปไหนละ อ๋อ ยังไม่ไป ต้องออกมากดผสมออกมาก่อน อัพดาว อัพดาว ตีบวกเมคา นี่ครับ โอ้ มีอยู่หนึ่ง สอง มี4ตัวพอดีเลยอะ ไม่ได้ใช้ คิวเบเล่ก็ไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่า ต้องไปเอาอันนี้ออกก่อน โรงงานกู้คืน รีเซ็ตเมคา ตัวนี้ไม่ได้ใช้ก็ รีเซ็ตระดับดาว ไม่ต้อง เอาเป็นรีเซ็ตนี้ดีกว่า เอาคืนของคืน ตัวนี้ก็รีเซ็ต โอ้โห ของเพียบ คิวเบเล่ไม่ได้ใช้แล้วก็รีเซ็ตออกเหมือนกัน เพชรไม่พอ โอเค งั้นก็แค่นี้แหละ เราก็ไป เก็บไว้ก่อนเลย เดี๋ยวรออีกตัวดีกว่า โอเคครับ ก็เดี๋ยว จะยังไงต่อ ถ้าเกิดจะอัพดาวเดี๋ยวจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งลงให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นการสุ่มกาชาไปก่อนนะครับ ทั้งหมด ก็นี่ครับ ดาวเยอะจัด 5 ดาว โอเคครับ ก็ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการอัพคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป อัพดาว โอเคครับ บ๊ายบาย